สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่งานบ่ค่อยมีปานใดนะ พี่เพิ่นก็ถามมาเนาะว่าแมวเหมียวเฮ็ดงานหยังอยู่เบลเยียม ได้เงินเดือนหลายปานใด เป็นตาไปเฮ็ดนำบ่พะนะ <laughs> ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้รับคนงานค่ะพี่น้อง งานช่วงนี้บ่หลาย เพิ่นสิรับอีกเทื่อหนึ่งก็หลังปีใหม่นู่นล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นงานก็สิเริ่มมีค่ะ เพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นก็เพลาเรื่องงานนิดนึงนะคะ ถ้าไผอยากมาสมัครที่อยู่ใกล้ที่ทำงานแมวเหมียวก็สิประมาณซัมเมอร์นะจ๊ะพี่น้อง หน้าร้อน หลังปีใหม่ก็สิมีงานปลูกนิดๆหน่อยๆนะ หลังจากนั้นก็พักประมาณเดือนหนึ่งก็สิเริ่มตัดใบนู่นนั่นนี่ ก็สิเริ่มรับคนงานค่ะพี่น้องค่ะ ที่ทำงานแมวเหมียวเฮ็ดงานหยังก็คือเฮ็ดงานปลูกมะเขือเทศ ตัดมะเขือเทศ <laughs> นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานสวนมะเขือเทศค่ะ แล้วก็หลายคนก็อยากมาเฮ็ดงานสวนนะคะ ของเบลเยียม ก็ขึ้นอยู่ว่าเฮามาเบลเยียมแบบใดนะคะพี่น้อง จั่งสิสามารถเข้ามาทำงานได้ อันนี้แมวเหมียวกะติดตามแฟนมา มาอยู่ร่วมกับแฟนนะคะ แมวเหมียวถึงได้มาเฮ็ดงานในสวนค่ะพี่น้องค่ะ มาอยู่กับลูกนั่นเองนะ มื้อนี้แมวเหมียวกะอยากมาเว้าเรื่องรายได้ของแมวเหมียวเนาะ ที่พี่ๆเพิ่นถามมา กะเป็นรายได้ที่บ่เชิงว่าหลาย แต่แฮ่งกะพออยู่ได้กับรวมๆกันกับของแฟนนำนะคะพี่น้อง ถ้าโตคนเดียวเองกะเทิงลูกเต้ากะสิอยู่ยากแหน่จักหน่อยนะคะ <laughs> พี่น้องค่ะ มันกะบ่แม่นว่าเงินเดือนสิสูงมากมายนะคะ ของแมวเหมียวนี่เดือนหนึ่ง เอายกตัวอย่างของเดือนที่แล้วเนาะ เดือนที่แล้วก็สิได้อยู่ประมาณ 1,771.52 ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ ของเดือนที่แล้วนะ เพราะว่าแมวเหมียวเฮ็ดงานชั่วโมงละ คิดเป็นชั่วโมงค่ะพี่น้อง มื้อละ 8 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงละ 13.84 ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ มื้อหนึ่ง เดือนที่แล้วแมวเหมียวเฮ็ดได้ถึง 128 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเงิน 1,771.52 ยูโรค่ะพี่น้อง ภาษีที่แมวเหมียวจ่ายบ่ค่ะพี่น้อง ภาษีแมวเหมียวจ่าย แมวเหมียวเฮ็ดงานในสวนมะเขือเทศ เป็นค่าแรงขั้นต่ำเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ แต่พี่ๆท่านใดที่ไปเฮ็ดงานที่นอกเหนือจากงานเกษตรก็สิเสียภาษีหลายกว่าของแมวค่ะพี่น้อง แต่เงินโบนัสสิ้นปีมาเพิ่นก็สิได้รับ อาจจะรับ 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็แล้วแต่ของแต่ละบุคคลค่ะพี่น้อง แต่ของแมวเหมียวสิอยู่บ่เกิน 2,000 ยูโรลงมาค่ะพี่น้อง สิบ่ได้หลายกว่านี้เนาะ ภาษีที่แมวเหมียวเสียไปต่อเดือนเนาะ ก็สิประมาณ 33.14% นะคะ แล้วแต่รัฐบาลเพิ่นสิหยับขึ้นหยับลงแต่ละจักเซนต์ 70 เซนต์ จะ 80 เซนต์ ประมาณนี้ล่ะค่ะ หยับขึ้นลงก็สิบ่หลายบ่เหลื่อมกันปานใดนะคะ ขออภัยเด้อจ้ะ แต่ละเดือนแมวเหมียวถูกหักภาษีไป 33.14% นะคะ กะสิโดยรวมๆ ประมาณ 170 กว่ายูโรค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ กะบ่ถือว่าหลายนะคะ แต่ว่ามันก็ดีกับตัวเราเองเนาะ เราก็สิบ่ได้เสียหลาย <laughs> มันก็สิเงินสิเหลือหลายนะคะ แต่มันก็สิมีผลกระทบกับแฟน เพราะว่าเขาเฮ็ดงานหลาย แล้วก็เราเอาภาษีที่เราบ่ได้หักเลย เอาไปรวมกับเขาเป็นภาษีรวม มันก็สิหนักของทางเพิ่นเนาะ นี่ล่ะเป็นหยังคนมาอยู่เบลเยียมสิบ่ค่อยมักเฮ็ดงานนะคะ เพราะว่ามันสิไปเฮ็ดให้การเสียภาษีเพิ่มของทางฝั่งแฟนค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะเป็นหยังสาวไทยที่มาอยู่เบลเยียม สามีบ่ค่อยอยากให้เฮ็ดงานก็เพราะตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แมวเหมียวสิได้ค่าหยังเพิ่มว่าติ ที่เฮ็ดงานในสวนมันก็มีความสกปรก นี่ล่ะเป็นสิ่งที่ได้คืนมาก็คือค่าซักผ้าเดือนละ 14.56 ยูโรค่ะ 14 ยูโรกว่านี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็แมวเหมียวปั่นจักรยานไปทุกวันนะ แมวเหมียวอยู่ประมาณบ่เกิน 2 กิโลนะ จากที่ทำงานถึงบ้านนะคะ แมวเหมียวก็ได้อยู่เดือนละ 9 ยูโร 66 เซนต์ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นเอ็กซ์ตร้าให้แมวเหมียวนะคะ ได้มีกำลังใจไปปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานนะคะ เดือนหนึ่งก็ตกไป 300-400 ก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง เบ็ดเสร็จเดือนที่แล้วแมวเหมียวก็รับมา หลังหักภาษีนู่นนั่นนี่แล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ 1,669.60 ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ก็โอเคนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าช่วงเดือนที่แล้วก็เป็นรายได้ที่พอได้สมควรอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเดือนใดที่เฮาบ่มีงานนะคะ สมมุติว่าเดือนนี้แมวเหมียว เดือนนี้ล่ะค่ะ ที่สิงานน้อยลง เพราะว่าแมวเหมียวที่ทำงานน่ะ เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดงานน้อยลง เพราะว่ามะเขือเทศเด็ดยอดแล้วค่ะ แล้วก็สิแค่ตัดลูกขายอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เดือนสุดท้ายนี่คือบ่ค่อยมีงาน ก็เฮ็ดงานอยู่ อย่างบ่มีก็เฮ็ดแค่วันจันทร์ แล้วก็วันอังคาร จันทร์อังคารแค่นั้น ถ้านอกเหนือจากนั้นเฮาก็บ่ได้มีงานค่ะพี่น้อง ก็สิเริ่มกินเงิน เขาเอิ้นอิหยัง กินเงินคนว่างงานนะคะพี่น้อง เพราะว่าที่บริษัทที่เฮาเสียภาษีสำคัญค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเฮาทำงานเฮาต้องเสียประกันสังคมพร้อม เวลาเฮาบ่มีงานเฮาก็สิได้กินเงินประกันสังคม ช่วงที่เฮาพักรองานค่ะพี่น้องค่ะ หมายความว่าเฮาได้กินเงินคนตกงานนั่นเองเนาะ นั่นล่ะเป็นข้อดีที่เฮาเสียภาษี แล้วก็เฮาจ่ายค่าประกันสังคมทุกเดือนค่ะพี่น้องค่ะ ประกันสังคมแต่ละคนก็สิแตกต่างกันค่ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวจ่ายนอกเหนือเอกสารของใบเสร็จนะคะ เพราะว่าแมวเหมียวจ่ายต่างหากของประกันสังคม บ่ได้เกี่ยวกับในที่ทำงานที่ใบสลิปเพิ่นมาค่ะพี่น้อง อันนั้นแมวเหมียวจ่ายเอ็กซ์ตร้าต่างหากค่ะพี่น้อง ก็จ่ายละแต่ละเดือนนี่ก็หลายเติบอยู่ค่ะ ก็ประมาณ 60-70 ยูโรอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้นอกเหนือจากสลิปที่บริษัทให้มานะคะ เพราะว่าแมวเหมียวกะไปสมัครประกันสังคมไว้ เพื่อหยัง เพื่อเวลาเฮาตกงาน สมมุติว่าเฮาลาออกจากงาน ช่วงหางานจั่งซี้นะ มันก็สิได้กินเงินตรงนี้นะคะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นการแบบเซฟกับของ บางคนบ่ค่อยอยากจ่ายค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีปัญหาถ้าช่วงที่เฮาบ่มีงานหรือเฮาตกงานนั่นล่ะเองนะคะพี่น้องคะ นี่ล่ะรายได้ของแมวเหมียวก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็พออยู่ได้ ก็บ่ได้หลาย ก็พอได้กินได้อยาก พอได้ส่งให้ทางบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้อง นี่ล่ะ คนไทยในต่างแดน ถ้าบ่เลือกงานก็บ่อยากจนค่ะพี่น้องค่ะ แต่ช่วงนี้ก็บ่มีงานบ่มีเงินคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องเซฟต้องประหยัด เพราะว่าเศรษฐกิจเบลเยียมช่วงนี้นะ โอ้ย น่าหดหู่ค่ะพี่น้อง ยิ่งมีภัยสงครามประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ยิ่งทุกอย่างต้องเซฟค่ะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดนะคะ แต่ว่าถ้าเฮามีงานมีเงิน มันก็สามารถแบบเก็บนิดเก็บหน่อย ได้อยู่ได้กินนะคะ ลูกเต้าก็บ่เดือดร้อน หรือครอบครัวก็พออยู่ได้ก็โอเคนะคะพี่น้อง บ่ถึงว่าลำบาก แต่ก็ต้องทำงานคือเก่านะคะ อยู่เมืองไทยอยู่ไสก็ต้องทำงาน เป็นกำลังใจให้ซุคนเด้อค่ะพี่น้อง ถึงว่าเป็นงานที่แบบดูสกปรกหรือดูแบบรายได้น้อย แต่อย่างน้อยก็เฮ็ดให้ชีวิตครอบครัวคนคนหนึ่งสามารถมีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำได้ค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่ถามมาแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ